ทางช่องขอนำเสนอเรื่องราวสนทนาธรรมกันระหว่างในหลวงรัชกาลที่ 9 กับหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ซึ่งเป็นการย่อความนะครับ แต่กระนั้นก็เป็นธรรมะซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยทันที เราลองมาฟังกันเลยครับ ครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พบกับหลวงปู่ฝั้นที่วัดบวรนิเวศวิหาร หลวงปู่ถามกับในหลวงว่ามาวัดบ่อยไหม ในหลวงบอกว่าไม่บ่อย เพราะว่าติดพระราชกรณียกิจ หากจะได้มาวัดก็มากราบนมัสการ สมเด็จพระญาณสังวรซึ่งเคยเป็นพระพี่เลี้ยงตอนบวช หลวงปู่ฝั้นถามว่าตรงไหนละวัด กุฏิศาลาโบสถ์เหล่านั้นเรียกรวมกันว่าวัด ซึ่งเป็นสิ่งสมมุติ แต่วัดแท้ๆนั้นหมายความดังนี้ คือวัดใจของเราเองว่าอยู่ห่างไกลจากทุกข์ อยู่ห่างใจจากกิเลสมากมายขนาดไหน จึงจะเรียกว่ามาถูกวัด และเป็นความหมายที่แท้จริงของวัด ในหลวงทรงตรัสถามว่าเช่นนั้นขณะที่พระองค์อยู่ในรถก็สามารถไปวัดได้ใช่ไหม หลวงปู่ตอบว่าถูกแล้วมหาบพิตร เราสามารถไปวัดได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลา ด้วยการพิจารณาดวงจิตของเราว่าอยู่ห่างไกลจากกิเลสและความทุกข์มากน้อยขนาดไหน กิเลสเหล่านั้นก็คือความโลภโกรธหลงนั่นเอง จากข้อความข้างต้นเราท่านสามารถนำไปปฏิบัติเข้าวัดกันได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเป็นการเข้าวัดที่ถูกต้องตามธรรมะของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนั่นเอง